โอเวอร์ตัวเอง
ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เพราะกูรักมึงมาก
หล่นข้างไหนดีคะ
Beside the green, green grass. Swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me.
ชุด hen night ของเจ้าสาวนะคะ มี quote ให้ and then live happy ever after นะคะ เหมาะกับเจ้าหญิงดิสนีย์อย่างพี่พิมพ์ที่สุด แล้วก็นี่ค่ะ พิมพ์ and ศิวกร
เพราะว่าจะได้ต่อติดเลย ได้เราจะเจ้าสาวมา ไปแล้ว โอ้มึงมาได้ด้วยเหรอ โอ้ตากล้อง ที่นี่คือที่ไหน
สวยไหมคะ
สวยมากสวยมาก โอ้โห ยิ่งใหญ่
มึงลองเอาลงนี้มึงถึงป่ะ
เออนี่โห ไปเปลี่ยนชุดกัน ว้ายแกเพื่อนเขา
Loving you is some kind of wonderful because you've shown me just how much you care. You've given me the thrill of a lifetime and made me believe you've got more thrills to spare. Oh, this will be an everlasting love. Oh, yes, it will now. You brought a lot of
นี้วันที่สิบแปดกูตั้งใจทำให้มึงมาก นี่นะไม่ตก กูตั้งใจทำให้มึงมากๆนะพี่มวยหวังว่ามึงจะชอบนะ กูเห็นเองกูยังตื่นเต้นเลย สวยมากๆเลยนะ พรุ่งนี้มาดูนะ อยากให้มึงรู้ว่าแบบ พวกกูตั้งใจมาก สิ่งนี้หนึ่งที่พวกกูแบบว่า ทำจนร้านด่าว่ามันต้องสองอาทิตย์ค่ะคุณสี่วันค่ะ ชุดมึงปักมือแบบด่วนแล้วก็สถานที่ที่นี่พวกกูตั้งใจมาก ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ก็คือดีใจพวกกูดีใจกับมึงแหละเว้ยคือ
เออมึงรู้แหละ
อืม
กูเน้นปฏิบัติ วันนี้เป็นโค้ดที่กูตั้งใจบอก
เออ นี่ I can't wait to ugly cry at your wedding แล้วก็อันหลังก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดที่พวกกูตั้งใจให้มึงเว้ย
ไม่ว่ามึงจะเจออะไร พวกกูจะ always say yes
สลางเฮ
โอ้โห
ต้องแต่งน้องหน้า
Love you all รักนะรักนะ
ป๊อปป๊อปป๊อป ทีมบีแม่
เออต้องพูดถึงเพื่อนเจ้าสาวทุกคนก่อน ละกัน เพราะว่า กล่อง ของขวัญที่ให้ไปอ่ะ ก็คือ
ถ่ายแล้ว
ตั้งใจเลือก moment ที่ มีอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ในชีวิต แต่ละช่วงมาให้อะไรเงี้ย แล้วก็ รูปที่หน้ากล่องของขวัญก็เป็นรูปที่คิดว่าเออน่าจะเอาไปแปะที่ไหนก็ได้ ที่มันมีความหมายของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็จดหมายทุกใบ พิมใช้เวลาเขียน คือร้องไห้กับ ทุกๆทุกๆจดหมายแบบเยอะมากอะไรเงี้ย เราก็มันทำให้เรารู้ว่า จริงๆแบบโชคดีกว่า การที่มีพี่ต้อมคือ ที่มีทุกคนคอยแบบประคับประคองพิมมา ตั้งแต่ day one อะไรเงี้ย มันแบบ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนมีเพื่อนเยอะมาก แต่ว่าพอวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบ this is so meaningful to me แล้วก็ดีใจที่ทุกๆคน ยังอยู่ในชีวิตของพิมคอย support พิมอยากให้พิมมีความรักที่ดี หรือวันที่มันไม่ดีทุกคนก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆพิม พิมขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดี โชคดีในทุกๆอย่าง แล้วพิมก็จะคอยอยู่ข้างๆทุกคน เหมือนที่ทุกคนอยู่ข้างๆพิมแบบนี้ตลอดไปเลย
ใครผัวกูแน่นอน อ่านการ์ดอ่านการ์ด ไม่ใช่ของกูทุกคนไม่ต้องมาค่ะ ใช่ไหม เปิดเลย เปิดเลย คืนนี้เรามาจับของขวัญเพื่อนเจ้าสาวกัน
พี่พลอยเป็นคนเลือกพี่พลอยเป็นคนเลือก มันมีอะไรหล่น
อะไรหล่น
อ๋อใช่
แม่ไม่ใช่มาด้วย
สองหนึ่ง
Action อ่า take หนึ่ง take สองแล้วมั้ง
take สอง take สอง
แกงนักร้องแกงนักร้อง
อย่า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 ช่างมันช่างมันช่างมัน
มึงนี่โกรธเสียง
วันเวลาดีๆเหล่านั้น
เย้เย้เสียงใสซะด้วย
เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
เย้
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าเกิน
ให้ทุกทุกครั้ง
เศร้าแล้ว เลิกเศร้าเลยเสียงกูตลก
ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่
อันนี้เสียงคารีแล้ว
เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้
กูร้องไห้ในเสียง
ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป
แบวแบว
ก็เพราะหัวใจเรา
พี่ต้อมพี่ต้อม
วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งตอบเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่
ประสานขึ้นมาได้นะคะ
เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
พอพอพอไม่นึกถึงนะพี่เมย์ ไลฟ์ว่ะ รอวันนี้กูเป็นศิลปิน
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้มันยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
แต่คุณนั่งรออยู่ข้างหลัง
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ไหวไหมคะวันนี้ ไม่ไหวแล้วตาบวมกูกลับบ้านนอนเลย ขอเสียงปรบมือให้แพรพิชภาในการตัดคลิป แพรพิชภาเลือกที่จะตัดคลิปงาน hen night มากกว่าไปประชุมร้านขอเสียงปรบมือค่ะ
กูนอนเจ็ดโมงกูขอโทษ
ต้องขอบคุณ แบบทุกคนที่มาในวันนี้แล้วก็ มาร่วมยินดีกับความรักที่พิมพ์ในมีในครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแบบ มากกว่าพิมพ์ร้อยเท่าพันเท่า ไม่ว่าจะวันที่ดีหรือวันที่ไม่ดีพิมพร้อมจะอยู่ข้างทุกคนเสมอ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อเชียร์
เชียร์
หมดแก้วค่ะ
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
กูว่าแบบ มันรู้แหละว่า กูรักมันมากพอ กูว่ามันเป็นเพื่อนที่ กูก็ไม่เคยเจอตัวเองตรงนี้ที่กูรู้สึกว่า กูเลือกความสุขของมึงมากกว่าความสุขของกูจนกูทบทวนว่ากูน่าจะรักเพื่อนคนนี้ ในวันที่กูอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่กับมึงนะที่กูรู้สึกว่า กูโคตรเป็นเพื่อนที่ทุ่มเทให้มึงแต่กูไม่เคยรู้สึกขาด เพราะกูก็มาทบทวนจนถึงวันนี้ว่าแบบทำไมกูถึง มีเวลาอยู่กับมึงน้อยแล้วกูไม่เคยรู้สึกขาดเลยสักครั้ง เพราะกูรักมึงมาก
ทุกคนก็เห็นว่าพี่ต้อมเขาไม่ได้ดูแลแค่มึงอย่างเดียวเขาก็ดูแลทั้งครอบครัวมึงทั้งแบบ เพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เขาแคร์คนรอบตัวมึง คือถ้าเปรียบเสมือนคู่มึงกูก็ว่าแบบพี่ต้อมก็เหมือน เป็นบ้าน ส่วนมึงก็เหมือนแบบเสียงเพลงในบ้าน
กูไม่ไหวแล้ว
ดีใจมากที่แบบ คือมึงมีคนแบบรับไปดูแลแล้วแล้วก็แบบ
มึงเหมือนหมาที่ไม่มีบ้าน
กูพูด กูพูดไม่ได้หรอกกูจะร้องไห้ สั้นๆแล้วกันคือแบบ
เออ
ทั้งกูทั้งแปมคือแบบรักมึงมาก แล้วก็ อยากให้มึงมีความสุขในทุกๆอย่าง คือไม่ว่าแบบอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็แบบ ให้นึกถึงพวกกูเนาะ
เอ่อสิ่งที่กูเห็นมึงอะไม่เหมือนกับที่คนอื่น กูรู้จักมึงในมุมที่คนอื่นเขาไม่เห็นอะ คนอื่นที่ไม่ได้รู้จักมึงหรือคนที่แกล้งมึงอะคือคนที่ พลาดมากๆที่ไม่รู้จักพิมพ์อะไรเงี้ยอืม นั่นแหละกูก็รู้สึกว่ากูตัดสินใจถูกที่กูอยู่ข้างมึงมาตลอดแล้วกูก็จะอยู่ข้างมึงตลอดไป
หนูๆทุกคนเนี่ยเพื่อนพริมทุกคนเนี่ยเป็นเป็นคนที่พริมพริมรักจริงๆรักด้วยใจ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับความรู้สึกดีๆ ที่มีให้พริม ซึ่ง อันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่พ่อจะต้องส่งต่อพริมให้กับอีกคนหนึ่งที่เขาจะต้องดูแลต่อ แล้วก็สำหรับคลิปต่างๆสำหรับเพลงที่ให้มา เป็นสิ่งที่ มันเกินความคาดหวังของพวกเรานะครับพ่อในนามของพ่อแม่ ขอบคุณมากๆสำหรับสิ่งที่มอบให้พริม นะครับก็จากพวกเราทุกคนขอบคุณครับ
จูบเลย let's go วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันต่อเลยค่ะ let's go
คือรู้อยู่แล้วแหละว่าพิมเป็นคนแบบเรื่องความรักคือเป็นคนแบบ ค่อนข้างซีเรียสมาตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมคะก็เห็นเวลาคบใครก็คบจริงจังก็คือคบนานมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาจบกับพี่คนนี้พี่ต้อมก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพี่เขาเป็นคนดีแล้วก็ดูแลพิมได้แน่นอนก็ ไม่รู้พูดอะไรก็ดีใจด้วยแค่นั้นแหละ
I just want to say congratulations and I'm so happy for you. ก็ดีใจกับพี่พิมพ์มาก ๆ เลยที่มีวันนี้นะคะ รอคอยมานานแสนนานวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วสักทีเนาะก็ดีใจกับพี่พิมพ์ที่มีพี่ต้อมคอยดูแล แล้วก็ดีใจกับพี่ต้อมด้วยที่มีพี่พิมพ์ที่น่ารักคอยดูแลตลอดไปนะคะ
ฮัลโหลมึง ก็จะบอกว่าช่วงนี้เราเจอกันแบบบ่อยมาก กูดีใจมากที่แบบเราได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้งเนาะ แต่ก่อนเรามีความฝันเดียวกัน ตอนที่เราเป็นศิลปิน วันนี้เราก็มีความฝันอีกหนึ่งความฝันด้วยกัน กูก็จะเดินข้างๆมึงไปแบบนี้ตลอดไปเว้ย คือกูไม่รู้จะพูดยังไงแต่ดีใจกับมึงมากๆมึงแบบ deserve all the happiness มึงคุ้มมากๆแบบคือมึงแบบ deserve all the love แบบนี้จริง ๆ กูก็จะคอยอยู่ support มึงตลอดแล้ว กูก็พร้อมเป็นน้าแล้วน้าของหลานๆมึงเจอแน่นอนพิมพ์กูรักมึงมาก ก็ดีใจกับวันนี้มากๆเลยนะ แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ บ๊ายบาย มาเป็นตากล้องให้
อ๋อมาเป็นตากล้องให้วันนี้ก็ยังแบบไม่รู้ตัวเลย ตื่นเต้นมากตื่นเต้น
แสดงความยินดีกับเพื่อนหน่อย
ยินดีด้วยนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะ
ก็ตามมาแล้วน้องพิมพ์พี่ต้อมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาเป็นตอนนี้เราเป็นแก๊งเพื่อนต่อไปเราจะเป็นแก๊งแม่แม่ลูกๆไปเที่ยวด้วยกันตลอดไปเลยโอเคขอบคุณค่ะ
ก็ ยินดีกับเพื่อนด้วยมากๆที่เพื่อนมีวันนี้ก็ ตื่นเต้นดีใจ ขอให้เพื่อนมีความสุข มากๆก็รู้ว่าพี่ต้อมจะดูแล take care เพื่อนเป็นอย่างดีก็เห็นพี่ต้อมกับพิมอยู่ด้วยกันแล้วแบบ นำพาชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นก็แบบดีใจกับกับทั้งสองคน
กูเป็นคนพูดไม่เก่งมึงก็รู้นะแต่ว่ากูก็รักมึงมากแล้วกูก็เห็นมึงกับพี่ต้อมอ่ะมีความสุขมากกูก็อยากให้คู่มึงประสบความสำเร็จในความรักเหมือนที่กูมีครอบครัวที่ดีมีลูกที่น่ารักอะไรเงี้ยก็ขอให้มึงแบบมีความสุขเหมือนที่กูมีความสุขเหมือนกัน
เรารู้สึกว่าทั้งสองคนอ่ะ มีความสุขแล้วก็มีความรักที่ให้ต่อกันมากๆแล้วมันก็แผ่กระจายไปถึงเพื่อนๆที่อยู่รอบๆข้างด้วยพลอยเชื่อว่าความรักมันเป็นสิ่งที่อบอุ่นเราก็ขอให้พิมพ์กับพี่ต้อมคิดแบบอยากจะมีเบบีอยากจะมีอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้มันแบบ เป็นอย่างที่สมหวังตั้งใจนะคะขอให้เป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆและก็ตลอดไปค่ะ
กูจะเป็นตัวกูที่เข้มแข็งวันนี้ไม่ได้เลยเว้ยถ้าไม่มีมึง เออจะร้องเว้ยจะร้อง เพราะว่า มึงคอย support กูมาตลอดแล้วก็ คอย ชวนกูไปทำอะไรดีๆแม้กระทั่งแบบ ร้านเล็บอะไรเงี้ยที่มึงรู้ว่ากูช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้เลยแต่มึงก็ยังอยากให้กูเดินทางกับมึงไปตลอด กูก็ขอบคุณมึงมากๆนะสำหรับ ทุกๆอย่างมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่ต้อมที่ดูแลเพื่อนแพรเป็นอย่างดีเอ้ยไม่ได้งานยังไม่เริ่มร้องไห้ไม่ได้เดี๋ยวเมคอัพเลย ขอบคุณที่ดูแลพิมพ์เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ขอบคุณที่รักพิมพ์รักเพื่อนๆของพิมพ์ทุกคนรักแพรแล้วก็เอ็นดูแพรเหมือนลูกก็อยากจะบวกหนึ่งตลอดไปจนกว่าจะมีน้องแฝดออกมานะคะก็ไม่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแพรเชื่อว่าทุกสิ่งมันจะเป็นไปในทางที่ดีเสมอ เพราะว่าคนสองคนรักกันแล้วก็จับมือกันแน่นแล้วก็มีความรักให้แก่กันขอบคุณที่ทำให้แพรเชื่อมั่นในความรักแท้แล้วก็ขอบคุณที่เป็นพลังแห่งความรักและพลังบวกสำหรับชีวิตให้มาเสมอนะคะ รักทั้งสองคนเลยนะ เออไม่เท่เลยอ่ะ
ก็ขออวยพรให้ทั้งสองนะคะรักกันไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้พี่พิมพ์กับพี่ต้อมนะคะมีความสุขมากๆรักกันมากๆมีชีวิตคู่ที่ happy ที่สุดนะคะขอให้แบบทั้งสองคนมาเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วก็ ขอให้มีลูกที่น่ารักอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ขอให้พิมพ์กับพี่ต้อมมีความสุขมากๆนะคะยินดีด้วยมากๆเลยนะ ค่ะพวกเราสองคนก็ยินดีมากๆเลยที่แบบเห็นเพื่อนมีวันนี้เนาะคือพวกเราเห็นมาตั้งแต่ทริปแรกเลยตั้งแต่แบบที่ไหนนะกาญจนบุรีเออใช่นานมากหลายปีมากแล้วก็คือเห็นทั้งคู่แบบรักกันมาตลอดก็ ด้วยดีใจดีใจด้วยนะคะ รักทั้งคู่ค่ะ
ใครได้เห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีคู่ชีวิตแล้วก็มีเพื่อนที่รักทุกคนมากๆนะคะ ขอให้ไม่ว่าเราเจอเรื่องทุกข์หรือว่าเรื่องสุขอะไรนะคะ ขอให้คนรอบข้างของเราพร้อมที่จะแบบ celebrate ไปกับเราแล้วก็ ผ่านเรื่องแย่ๆไปกับเรานะคะ ทุกคนนะคะ บางทีเราลืมเห็นคนข้างๆเราอะไม่ต้องกลัวว่าเราจะผ่านเรื่องต่างๆไปคนเดียวนะคะ เรามีคนข้างๆเราเสมอขอให้เราเห็นคนคนนั้นที่เขาพร้อมที่จะ support เรานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เต็มไปด้วยความรักแล้วก็เงินทองแบบ happy เฮงๆนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ขออวยพรให้พี่ต้อมกับพริมนะคะ เป็นคู่รักที่น่าอิจฉาที่สุดไปเลย พี่ทั้งสองต้องรู้แน่นอนว่าน้องคนนี้รักพี่มากๆนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยค่ะ บ๊ายบาย
แล้วพ่อดูอยู่แล้ว ไม่หวาเหรอ ไม่ไม่รู้
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a